เกิดเหตุไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ แรงลมนะคะได้ทำให้เปลวไฟขยายวงกว้าง ลุกลามไปยังบ้านใกล้เคียง ต้องใช้รถดับเพลิงถึง เจ็ด คันค่ะ เข้าดับไฟในครั้งนี้นะคะ และหนึ่งในบ้านเรือนที่ถูกไฟไหม้กลายเป็นบ้านของเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัย มูลนิธิปอเต็กตึงพุทธไทยสวรรค์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และในระหว่างนั้นตัวเขาเองก็อยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่จิตอาสาด้วย จะเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อคนกู้ภัยต้องกลายเป็นผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ หรือเป็นผู้ประสบภัยซะเอง ติดตามได้จากทีมภาคสนามรายการคนกู้ภัยค่ะ
นี่คือภาพวินาทีที่ชาวบ้านสามารถบันทึกเหตุการณ์ไฟไหม้ผ่านโทรศัพท์มือถือเอาไว้ได้ ขณะที่เพลิงกำลังลุกไหม้บ้านพักอาศัยในพื้นที่บ้านละมุงเก่า หมู่สาม ตำบลเสนา อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในที่เกิดเหตุ เพลิงได้ลุกไหม้อย่างรุนแรงอย่างต่อเนื่อง เพราะต้นเพลิงเป็นบ้านเรือนประชาชนที่มีวัสดุเป็นไม้ซึ่งนับเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ประกอบกับแรงลมที่พัดโหมเข้ามา ทำให้สถานการณ์น่าเป็นห่วง ท่ามกลางความโกลาหลของชาวบ้านในละแวกนั้น
ใหญ่เขาก็มีพวกหม้อพวกอะไรกระมังอะไรมันไปขนเอามาให้พวกที่ยืนดู
อืม
อ่าตักมาเป็นช่วงช่วงแล้วมาสาดไล่เลี้ยงบ้านนี้
เพื่อเพื่อไม่ให้ไม่ให้ไหม้ต่อ
นั่นแหละใช่แล้วบ้านโน้นเขามีน้ำอยู่ในเรือไอ้นั่นน่ะลำหนึ่งเขาก็สาด
สถานการณ์เริ่มตึงเครียดมากขึ้น เมื่อเพลิงทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น และในเวลานั้นรถดับเพลิงก็ยังมาไม่ถึง ชาวบ้านทั้งเด็กและผู้ใหญ่จึงตัดสินใจช่วยกันนำถังน้ำตักน้ำจากบ้านใกล้เคียงมาช่วยดับไฟอย่างโกลาหล แข่งกับแรงลมที่กำลังโหมตลอดเวลา โดยหวังว่าจะช่วยทำให้เพลิงที่อยู่ตรงหน้าเบาบางลงได้บ้าง
น้ำจากถังนี้แหละค่ะจะเป็นน้ำจุดแรกที่จะเอามาช่วยดับเพลิงนะคะ ซึ่งชาวบ้านก็ช่วยกันถือถังคนละไม้คนละมือค่ะ เอาน้ำจากตรงนี้มาช่วยระหว่างที่รอรถดับเพลิงมาในที่เกิดเหตุ
บ่ายโมงครึ่งอ่ะประมาณนั้นนะนะเราก็พอตกใจตื่นเนี่ยเสียงมันดังแป๊ะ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 ก็เสียงคนตะโกน
ค่ะ เสียงประกายไฟ
เสียงคนตะโกนว่าไฟลุกไฟลุกไฟไหม้อะไรเงี้ย
ท่ามกลางความวุ่นวายในเวลานั้น แรงลมได้พัดเปลวเพลิงให้ลุกลามไปบ้านใกล้เรือนเคียงอีกสองหลังที่อยู่ติดกัน ซึ่งเป็นบ้านของญาติๆที่ปลูกบ้านอยู่ในรั้วเดียวกัน
โอ้โหไม่รู้เลยเรียกเรียกรถ
ไม่รู้ชุลมุนวุ่นวายคนเต็มไปหมด
รถดับเพลิงกันวุ่นวายหมดแล้วคอนก็ไม่รู้
แล้วพวกเขามาก็เต็มไปหมดรถเต็มบ้านหมด
ไม่รู้เอาก็ไม่ถูกก็วิ่งกันพ่านหมดอ่ะ
การเข้าพยายามช่วยกันดับไฟของชาวบ้านยังเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ไฟที่ลุกลามไปยังบ้านใกล้เรือนเคียงเริ่มกินพื้นที่เพิ่มมากขึ้นจากบ้านหลังต้นเพลิงมาสู่บ้านหลังที่สองและติดไปยังบ้านหลังที่สามตามแรงลม ซึ่งบ้านหนึ่งในสามหลังนี้เป็นบ้านของนายสุนทรบุญเลี้ยงเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงพุทธไทยสวรรค์จุดอำเภออุทัย ซึ่งหลังได้ทราบข่าวตัวเขาเองก็พยายามรีบมาทันทีแต่โชคชะตากลับทำให้เขาไม่สามารถทำได้อย่างที่ตั้งใจไว้ เพราะระหว่างที่เกิดเหตุนั่นเองคุณสุนทรได้กำลังปฏิบัติหน้าที่จิตอาสานำศพจากอุบัติเหตุรถชนออกจากโรงพยาบาลเพื่อนำไปส่งยังบ้านผู้เสียชีวิตแต่ได้ยินการแจ้งเหตุผ่านวิทยุสื่อสารว่าได้เกิดเหตุเพลิงไหม้สามหลัง ซึ่งเป็นบ้านของเขาและญาติๆแต่ในเวลานั้นตัวเขาไม่สามารถละทิ้งหน้าที่ที่กำลังรับผิดชอบได้ จึงได้แต่พยายามรีบปฏิบัติหน้าที่ให้เสร็จโดยเร็วที่สุด
ตอนนั้นเรากำลังทำหน้าที่อะไรอยู่คะ
ตอนนั้นคนในแถวแถวอำเภออุทัย
อืม
ได้นำร่างเขากลับสู่บ้าน
พี่กำลังนำศพกลับไปที่บ้านอืม
ใช่ครับกลับที่บ้าน แต่ว่ายังไม่ถึง
ค่ะ
มันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าโทรเข้ามาปุ๊บบอกว่าไฟไหม้บ้านพี่ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่ามากน้อยขนาดไหน
อืม
แต่จนลูกสาวโทรบอกทีว่า มันลามไปเยอะแล้วไหม้ไปแล้วหลังหนึ่งมันกำลังลามเข้าหลังที่สองที่สาม ตอนนั้นใจผมก็ไม่อยู่กับ ตรงนั้นแล้ว
ตัดสินใจยังไง
มานี่แล้ว ก็เลยเพื่อจะเริ่มรีบเอาศพส่งคุณสองเสร็จปุ๊บ มันก็ไม่ทันที่จะมาที่เกิดเหตุแล้วมาระหว่างทางรถเปิดน้ำมันหมดอีก
อืม
เคราะห์ซ้ำกรรมซัด ระหว่างทางไปบ้านของคุณสุนทรเองรถยนต์ที่ขับมานั้นเกิดน้ำมันหมดเขาจึงต้องพยายามขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นก่อนจะมีรถจักรยานยนต์ข้างทางรับอาสาไปส่งที่บ้านด้วยความเร่งรีบ
บ้านผมไฟไหม้เบอร์ไปส่งบ้านหน่อยครับ ไหนครับ ละมุมุเก่านะครับตรงนี้ครับ
ไปเก็บศพศพก็คารถอยู่ที่ลูกสาวเราโทรไปหาเขาน่ะพอไปยกศพลงก็มาเลย
และเมื่อคุณสุนทรมาถึงที่เกิดเหตุก็พบว่าเพลิงได้ไหม้บ้านพักน้าสาวเสียหายทั้งหลังขณะที่รถดับเพลิงจากเทศบาลอุทัยและองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งเจ็ดคันกำลังทยอยเข้ามาในพื้นที่เนื่องจากถนนทางเข้าหมู่บ้านค่อนข้างคับแคบ
บริเวณบ้านหลังนี้ซึ่งได้รับความเสียหายจากเหตุเพลิงไหม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นบ้านของคุณน้าเจ้าหน้าที่กู้ภัยจิตอาสาของเราค่ะซึ่งวันที่เกิดเหตุไม่มีใครอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็มีการแจ้งทางโทรศัพท์มาคุณน้าก็พยายามเข้ามาในตัวบ้านเพื่อที่จะเข้ามาเอาเงินที่เก็บไว้อยู่ในตู้มีทั้งเงินสดกว่า หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็สร้อยทองค่ะ
ชิ้นส่วนของธนบัตรและทองที่ถูกหลอมละลายกลายเป็นก้อนด้วยความร้อนจากเพลิงไหม้ในวันนั้นคือสิ่งที่หลงเหลืออยู่ใต้ซากกองเพลิงภายในบ้านพัก
บอกไม่ถูก ตั้งก็ตั้งใจตามใจดีไว้อะถ้าตั้งสติไม่ได้ก็แย่
อืม ถ้าไม่สามารถเอาเงินออกมาได้เนี่ย พัดลมตู้เย็นอะไรที่เรา
ไม่ได้เลยฟ้าอะไรไม่ได้เลยทั้งชิ้นเดียว
อืมไฟมันแรงยังไงคะ
เข้าไปไม่ถึง ไฟมันลุกหึ่มขึ้นมาหาตัวเรา
อืม ลมก็มา
เนี่ยมันมารูปวูบวูบวูบมาเลยอ่ะร้อน วิ่งมามาฟ้าเนี่ยราวผ้าเนี่ย
อืม
คว้าไม่ออกอ่ะ ฟันมันดำเข้ามาต้องวิ่งออก
อืม
เข้าหาตัวคิดอย่างเดียวว่าจะไปเอากระเป๋าตังค์อย่างเดียวเลยไม่ได้คิดอะไรเลย
อืม คิดไหมคะว่าถ้าตอนนั้นเรา เราไม่มีสติ แล้วเราพยายามเข้าไป เราจะเอาตัวรอดมาจนถึงตอนนี้ได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
อืม
ดูแล้วถ้าเราเข้าไปออกไม่ได้
อืม
เพราะมันไม่มีทางออกเลยมันนั่นไปหมด
ข้าวของเครื่องใช้ทั้งหมดคือร่องรอยความเสียหายจากเหตุเพลิงไหม้ ที่ยังคงสร้างความสะเทือนใจให้กับผู้เป็นเจ้าของ แม้เหตุการณ์นี้จะโชคดีที่ไม่มีผู้ใดเสียชีวิต แต่ความสูญเสียของทรัพย์สินที่ทำงานหาเงินมาทั้งชีวิต ก็ทำให้คนในครอบครัวเศร้าเสียใจมาจนถึงวันนี้ เหตุการณ์ร้ายยังไม่จบเพียงแค่นี้ ระหว่างที่คุณสุนทรและญาติๆกำลังช่วยกันเก็บข้าวของที่หลงเหลือในกองเพลิง ทันใดนั้นก็เกิดพายุพัดเข้ามาอย่างหนัก แรงลมได้พัดเต็นท์ขนาดใหญ่ปลิวไปทั้งหลัง
อันนี้ฟ้าแรงมาก มานะครับเต็นท์นี้จะไปอยู่รอดหรือไม่ ครั้งแรกนะครับที่เป็นแบบนี้
อืม
ที่ว่า ไฟไหม้พอพอแถมยังมาเจอพายุเอาเต็นท์ที่ว่าเรามา ช่วยเหลือแล้วก็ด้านแจกของอะไรต่างๆมามันเป็นอีกรอบหนึ่งถือว่าซ้ำเข้าไปอีก
จะยกเต็นท์ขนาดใหญ่อย่างนี้ต้องใช้คนประมาณสักเท่าไหร่คะพี่ธร
อย่างน้อยก็ สิบคนนั้นน่าจะได้เพราะว่ามันจะต้องรื้อโครงสร้างมันออกมาก่อนถึงผ้าใบเก็บได้
อืม กำลังใจเราเป็นยังไงบ้างแบบ
ก็ต้องสู้ต่อไปครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วทำไงได้
อืม
เราก็ต้องเดินไปหน้า
จากนี้ไปเราก็หวังไหมว่าเราจะเจอสิ่งดีๆเข้ามาบ้าง
คิดว่า สิ่งที่เราทำไป ช่วยเหลือทุกคนไปอ่ะมันอาจจะกลับมาผลดีกับเรา ไม่ว่า ทุกส่วนทุกด้านที่ว่าทำมาถือว่าเราทำเต็มที่ในส่วนส่วนนี้ครับ
นี่เมื่อคืนนอนคืนแรกมีไฟไหมคะโอ้โหเพิ่งจะมีมาวันนี้
มาต่อเขาต่อมาให้ตอนช่วงเย็นแล้วครับต่อไฟเข้ามา
อ๋อ นี่คือห้องห้องพระ
ห้องพระ แล้วมีม่านอยู่ทีนี้มันโดนไฟ มันเริ่มจะเข้ามาแล้วที่ตู้ที่มีตู้อยู่แล้วออกไปแล้วครับเพราะตู้มันโดนไหม้เหมือนกัน
ก็เป็นโต๊ะไม้ที่วางเอ่อพระอยู่ใช่ไหมคะ
วางพระใช่ครับเป็นชั้นเป็นโต๊ะหมู่ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาห้องนอน มีราวผ้าอยู่ตรงนี้พอไฟลุกมาปุ๊บมันปิดผ้าเขาแล้วขึ้นเลย มันก็กระจายเข้ามา
จากเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เผาบ้านวอดวายมาถึงลมพายุที่พัดกระหน่ำเข้ามาโชคชะตาที่กำลังล้อเล่นกับคุณสุนทรและญาติๆคงเป็นบททดสอบว่าพวกเขาจะสามารถก้าวผ่านเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นไปได้หรือไม่ ความมีจิตอาสาและช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเต็มที่มาโดยตลอด ทำให้สุนทรเป็นที่รักของเพื่อนบ้านและเพื่อนร่วมงานในวันนี้ วันที่เขาต้องการเยียวยาจากสังคมทุกคนจึงพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือ
เต็มที่กับงานครับ งานที่ทำ เขาเป็นคนดีฮะ สังคมยอมรับได้ คือเราเราทำด้วยจิตอาสา ทำด้วยใจ นะครับเราไม่หวังผลตอบแทนอะไรทั้งสิ้น ก็เรียกที่ว่าเป็นหัวหน้าคนหนึ่งนะครับ ก็สู้ๆครับ เพราะว่า ทุกคนไม่อยากให้มันเกิดขึ้น นะครับ โจรปล้นบ้านสิบครั้งเนี่ย ไม่เท่ากับไฟไหม้บ้านครั้งเดียวครับ
หลังเกิดเหตุไฟไหม้ได้มีน้ำใจจากหน่วยงานทุกภาคส่วน หลั่งไหลให้การช่วยเหลือคุณสุนทรและญาติๆที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ นับเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่จะทำให้พวกเขากลับมาต่อสู้อีกครั้ง
เหตุการณ์ไฟไหม้ในครั้งนี้นะคะ สร้างความเสียใจให้กับทั้งเรื่องทรัพย์สิน และคุณค่าทางจิตใจให้กับผู้ประสบภัยค่ะ แต่ท่ามกลางเรื่องร้ายๆนะคะ ก็ยังมีความโชคดีมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น เมื่อมีทานน้ำใจนะคะ มีน้ำใจจากทั้งเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านและมูลนิธิต่างๆ ที่ทยอยให้ความช่วยเหลือเยียวยา นั่นก็คือผลของการทำความดีของผู้ที่เป็นจิตอาสาค่ะทางรายการคนกู้ภัยนะคะ ต้องขอแสดงความเสียใจและก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ให้คุณสุนทรบุญเลี้ยงและครอบครัวนะคะ ผ่านพ้นเหตุการณ์วิกฤตในครั้งนี้ไปให้ได้ค่ะ
ช่วงหน้าพบกับ ปฏิบัติการข้ามเส้นแห่งความตาย ภารกิจหฤโหดทดสอบจิตใจ